อัตราตัวของการอัดไออัตราส่วนการอัดมันเยอะมาก เพราะนั้นมันจะแรงปั่นเร่งมันจะเยอะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวตาตั้มทีวี
ก็เลยใส่ตัวนี้ซับแรงไว้
วันนี้ผมจะพามา
นะครับ ซึ่ง
Touch and Try นะครับ
วัสดุตัวนี้นะครับ
กับ Honda PCX หนึ่งหกศูนย์
มันทนต่อแรงดึงมาก
โฉม สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
มันจะมีผลก็ต่อเมื่อพี่เบรกแรงๆแต่พี่เปิดคันเร่งหนักๆแค่นั้นเอง
ณวันนี้นะที่กำลังทำคลิปอยู่
ให้นะครับ พอสตาร์ทปั๊บเจอทรายพี่เปิดคันเร่งแรงๆเลย
แล้วก็ Exclusive จริงๆสำหรับ Honda พี
เปิดหนักๆกดเร่งนิดๆเลย
ซีเอ็กซ์หนึ่งหกศูนย์ในรุ่น Hybrid นะครับ
ดูซิว่ารถผมเสียอาการไหม
หรือ eHEV ซึ่งต้องบอกเลยว่า
นะ
หลังจากที่รถเปิดตัวมาได้ประมาณ
กับสองครับตรง ABS นะครับ มันจะมี pylon คู่หนึ่งก่อน แล้วก็มีเสาแล้วก็มี
เดือนกว่าๆนะครับ
pylon อีกคู่หนึ่ง พอ
ผมได้ลองไปสอบถามตามร้านที่ขายรถ
รถเข้า pylon คู่หน้าปั๊บเจอทรายใช้เบรกมือด้านขวา
จักรยานยนต์นะ บอกเลยว่าหาไม่ได้ครับร้านไหนก็หาไม่ได้
กำเบรกแรงๆ
แล้วถ้าจองเนี่ยต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งเดือนกันทั้งนั้นเลย
กระแทกเข้ามาเลย นะครับ
เป็น
ซ้ายไม่ต้องใช้นะครับใช้เบรกมือขวา
เป็นรถรุ่นที่หายากจริงๆนะครับแต่วันนี้ผมจะได้สัมผัส
ใช้หน้าเดียวแต่มีข้อแม้ว่า
ตัวเป็นๆ
ทั้ง Torque Control และ ABS
ของมันแล้วนะครับไม่ใช่จากการดูในคลิปหรือว่าดูจากรีวิวนะ
จะต้อง ทำให้ handle
จะได้ลองขับขี่เองเลยนะครับเพียงแค่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า
ตั้งตรงเท่านั้น มันจะช่วยคุณได้ แต่บางคนบอกว่าพอไปเบรกปั๊บพับไพลอน ทั้งคนทั้งรถครับลงหลุมเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณตั้งตรงคุณกำเบรกแรงๆหรือเปิดคันเร่งหนักๆรถจะไม่เสียอาการ
ประสิทธิภาพรถ มันจะดีแค่ไหนสมคำร่ำลือหรือที่เขาโฆษณากันไหมนะครับ
เดี๋ยวลองดูที่ผมพูดจริงไหม รอบแรกๆไม่มั่นใจ เอาเท้าลาพื้นมาหน่อยก็ได้ กลัว แต่พอมั่นใจปั๊บพี่นั่งหมดเลยครับ วางบนพักเท้าเลย ใส่เต็มๆได้เลย ผมการันตีได้ว่าไม่เป็นไร เพราะระบบมันช่วยผู้ขับขี่ นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ สุดท้ายครับ ถ้าสนใจก็ขายของให้หน่อยครับ น้องๆ ก็จะรอดูพี่สนใจอาจจะสอบถามว่ารถเป็นยังไงเป็นยังไง ถ้าพี่ไปออกรถที่ร้านแล้วผ่านเรียบร้อยได้รถ เราจะมีกระเป๋า Stream Trail มอบให้อีกต่างหากอีกมูลค่า สามพันหนึ่ง ซึ่งถ้าไปตามร้านไม่มี เฉพาะที่งานเท่านั้นจึงได้ นะครับ เดี๋ยวลองติดต่อเจ้าหน้าที่ดูแล้วกันอ่าครับ เดี๋ยวให้เราลองทดสอบขับขี่เน้นความปลอดภัยนะครับ
ถามดู
ให้ทุกคนสนุกกับการขับขี่ทุกคนนะครับ เชิญครับ
อ้าวนะครับขอบคุณท่านผู้ถ้าสะดวกของตัวเองยินดีครับ ถ้าไม่มีเรามีหมวกกันน็อกให้ นะครับหมวกวางด้านหลังเลยนะครับ หมวกวางด้านหลังเลยนะครับอ่าทีมงานมีให้ครับวางเลยครับ
หมวกวางไว้เนี่ยก่อนก็ได้ครับ อ๋อครับ
อ่าอยากให้วางเลย ในขอบเปิด
ผมได้ทำการลงทะเบียนนะครับ เพื่อที่จะมาร่วม Touch and Try กับทาง Honda Thailand นะครับ ผ่านทางแฟนเพจ
เอาละครับเดี๋ยวนะครับจะได้ทดสอบกันจริงๆแล้วนะครับ
Facebook ของทาง Honda นะครับ
แต่เราก็หมดเลย
การเตรียมงานนี่ต้องชื่นชมจริงๆว่า
นี่ก็จะช่วยให้
ดูเป็นมืออาชีพมากนะครับมีทีมสตาฟคอยให้ความช่วยเหลือนะครับ
ลดนะครับ เสียการน้อยสุด
รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ช่วย safety ไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกถุงมือหรือว่าการ์ดต่างๆนะครับที่ใส่ตรง
นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเบรก จะดี มีที่มีได้อาจจะมีตัว
ศอกหรือว่าเข่าเนี่ยนะครับ ส่วน
เราอีกครั้งนึงนะครับผู้ฝึกนะครับเป็นที่เรียบร้อย
ถ้าทางลูกค้ามีมาเองก็จะใช้ของส่วนตัวก็ได้นะครับ
ได้สัมผัสแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาพูดสักนิดหนึ่งว่า
ไม่ว่ากัน หลังจากนี้นะครับ ผมจะไปทดสอบ
สัมภาษณ์ก่อนนะเราสัมผัสแล้วจะ
เจ้า Honda พีซีเอ็กซ์
จากที่ได้ได้ยินมา
หนึ่งหกศูนย์ซึ่งตัวแรกที่จะทดสอบเนี่ยจะเป็นรุ่น ABS นะครับ
ได้เห็นรับจากข่าวสารต่างๆโน่นนี่นั่น
จะเป็นรุ่นระดับกลางจะมีรุ่นที่ต่ำกว่านี้คือรุ่น Standard รู้สึกว่าในงานจะไม่มีนะครับก็คือเอามาก็จะเป็นระดับกลางเลยก็คือ ABS
แล้วก็มานั่งฟังในเรื่องของ นะครับรายละเอียดตัวรถทั้งหมดแล้วเนี่ย พอมาขี่จริงเนี่ย นะครับมันเป็นยังไง
และหลังจากนี้
เอาละครับ
ก็ผมจะได้ทดสอบตัว Hybrid ที่หลังนะครับ หลังจากได้ลองเจ้ารุ่น ABS นี้แล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า เจ้ารุ่น ABS เนี่ยจะให้ความรู้สึกในการขับขี่เป็นยังไงบ้าง
เครื่องเลยครับพี่สตาร์ทเครื่องเลยรอบแรกเดี๋ยวให้ขี่ตามคนฝึกก่อนนะครับเขาจะนำเส้นทางนะ
สตาร์ทตรงครับ
ว่ารถเลี้ยวทางไหนนะครับ จุดเลี้ยวจุดไหนบ้างจุดเลี้ยวจะเป็นลักษณะไฟรอนสีเหลืองให้นะจุดเลี้ยวจุดยูเทิร์น นะก็จำทางให้ได้ก่อนรอบสอง
สตาร์ทตรงไหนอะครับ
สถานีทดสอบที่หนึ่งนะครับแล้วไปดูแท่นขี่คนละห้ารอบแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวจะมีจุดจับเวลาด้วย
เออกลับ
นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขี่ตามเลยนะแถวนี้ก่อนนะ
โอเค
ตามเลยครับอ่าโอเคตามไปเลย ไปไป ตามก่อนที่จำทางให้ได้นะครับรอบนี้จำทางให้ได้นะจำทางให้ได้ก่อน
ลองทดสอบนะครับตอนนี้ ผมขี่แบบ เปิดเปิดชิวนะ ตอนนี้เปิดชิวหน้า โอ้ออกตัวแบบว่าติดมือเหมือนกันนะคือแตะนิดเดียวบิดปุ๊บไปเลยอ่ะ ผมชอบตรงเบรกเอ้ยผมชอบตรงเบาะเบาะข้างหลังอ่ะคือเวลาแบบออกตัวแรงๆแล้ว มันเหมือนมันมันลังก้นเอาไว้อ่ะ ก็คือเราจะ เราจะไม่ถลายอะครับ ผมว่ามันโอเคนะ อ๋อ โอเค นี่ได้ยินเสียงลมบ้างหรือเปล่าผมผมไม่ได้บิดเร็วนะเพราะว่ายังไม่ค่อยชำนาญเรื่องวงเลี้ยวเรื่องอัตราเร่งอะไรพวกนี้ เนี่ยดูดิพอบิดปุ๊บแล้วพุ่งเลยอ่ะชอบจังเลย เดี๋ยวรอบสองเดี๋ยวผมจะปิดชิวลงนะจะได้เห็นว่า มันเป็นยังไงนะครับ แหมมีสลาลอมนิดนึง ไปละเดี๋ยวข้างหลังด่า ขี่ช้าจัด โอเค
โอเคครับเดี๋ยวจุดทดสอบพิเศษนะครับใน
รอบนี้ผมจะปิดชิวละ
ก็จะมีเรื่อง
ก็ ผมว่ามันขี่สนุกดีนะ แต่อาจจะยังไม่ค่อยชินนะครับผมก็ วงลงวงเลี้ยวที่ก็ ต้องระวังแล้วก็ ผมก็ไม่ได้แบบว่าขี่มอเตอร์ไซค์บ่อยด้วย แต่ชอบไปตรงอัตราเร่งนะ อย่างว่าแล้วผมไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ที่แบบ แรงๆนะอุ้ยถูกลอนเลนไหมเนะโอเคถูกอยู่ อืม โอเคเลย อืม นี่เปิดอยู่ใช่ไหมนะโอ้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  เสียงเป็นยังไงบ้างตอนนี้คือผมไม่ได้ ผมว่าผมไม่ได้กด record เพราะว่าเอากดละ อืม ได้ทดสอบมุมกล้องด้วยนะที่ผมลองติดกล้องกับหมวกนะครับวันนี้ทางทดสอบไมค์ ทดสอบกล้องเลยสองอย่าง เสียงชัดดีไหม เริ่มกล้าเอียงมากขึ้นนะ พอเริ่มชินเนี่ย เราก็จะมั่นใจนะครับเนี่ย
เอาลงมานะครับมาไม่มีอะไรนี่
เร่งติดมือดีอะชอบอะ
ที่สายชิว
อืม ผมว่าไอ้ระบบตัดเบรกนี่ ABS นี่ เป็นระบบที่ดีนะ ทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยเวลาขี่เนี่ย
ตามแรกนะกดไปเร่งขึ้นต้น
ขอเร่งเลยเร่งเลย อ่า โอ้ย ขี่สนุก พอขี่อย่างนี้แล้วรู้สึกอยากจะลอง ตัวที่แรงกว่านะอย่างพวกฟอร์ซงฟอร์ซ่าอย่างนี้นะ อัตราเร่งมันจะขนาดไหนนะขนาดตัวนี้ยัง พุ่งดีจัง
เพราะว่าไอเดียของ แล้ว มีรถแรงสั่นสะเทือนที่ดีนะครับขี่แล้วไม่เมื่อย ไม่มี
ดู ดูมันพุ่งเลยเป็นไง เยี่ยมเลยมา
สักพักหนึ่งก็เริ่มคุ้นชินแล้วนะครับต่อให้มันสั่นต่อให้มันโยกเยก
ที่ปัด
นะ วิ่งไปอย่างเดียวครับ
โอ้ทางตรงมันจริงๆ เดี๋ยวผมลองเหยียดขาแบบ นั่งแบบเหยียดขาด้วยนะ ผมสูงประมาณ หนึ่ง ร้อยแปดสิบนะครับเวลาเหยียดนี่ก็แบบ ขาก็ยังงออยู่ดีนะแต่ก็พูดถึงว่ามันก็เปลี่ยนอิริยาบถได้นะนี่มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยของพวกรถสกูตเตอร์ ที่ผมชอบนะ มันทำให้เราเปลี่ยนอิริยาบถได้นะครับ อยากจะเหยียดขาก็ได้ เยี่ยมเลย
แต่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันแต่ยังขี่ไม่เป็น ขี่ไม่กล้าขี่ขี่ไม่คล่อง
เฮ้ย มีคนตามหลังมาแล้วต้องรีบไปนะฮะ
เรียกว่า จบทุกอย่างนะครับที่เดียวเลยนะฮะ
โอ้ นี่ลองเบรกบนทรายดูด้วยนะ ก็คือเขาจะ ปรับ รอบของล้อนะครับไม่ให้เกิดการล้อฟรีแล้วก็ปัด เริ่มกล้าขี่เร็วขึ้นเรื่อยๆ โอ้ย อันนี้แรงว่ะ อ่ารอบสุดท้ายแล้ว ดีสนุกดี เป็นประสบการณ์นะครับ Touch and Try ครั้งแรกโอ้ยมีคนตามหลังมา เร่งก่อนเร่งก่อน โอ้ โอเคเลยทีเดียว
และหลังจากเสร็จรอบแรกไปนะครับ ที่ลองเจ้าตัว พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ รุ่น ABS นะครับ เราก็จะได้มาลองสัมผัสกับเจ้ารุ่น Hybrid นะครับ เป็น eHEV เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะมีสีเดียวเลยนะครับ เป็นเหมือน Limited นะครับ จะเป็นสีขาวแล้วก็จะมี แถบคาดเป็นสีน้ำเงินตัดนะครับ สวยงามทีเดียวครับผม รุ่นนี้จะมีระบบไฟฟ้านะครับ เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องการอัตราเร่งออกตัวรวมถึงตอนเราแซงนะครับ จะเห็นว่า รถค่อนข้างจะพุ่งทีเดียว ยิ่งโดยเฉพาะตอนที่เราบิดคันเร่งนะครับ ตัวนี้ระบบไฟฟ้าเนี่ยจะช่วยเราเฉพาะตอนที่มีการเปิดอัตราเร่งนะครับ ก็คือมันไม่ได้ทำงานตลอดเวลานะครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นั้นจะมีการชาร์จกลับเข้าไปในตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ซึ่งจะเป็นแบตเตอรี่แยกอีกก้อนหนึ่ง ซึ่งจะแตกต่างจากในรุ่น ABS และรุ่น Standard ที่ไม่มีนะครับแบตเตอรี่ก้อนนี้ เพราะว่าจะเป็น ระบบไฟฟ้าที่เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่นะครับ ต้องยอมรับว่าช่วยให้ขับขี่ได้สนุกขึ้น โดยเฉพาะตอนที่ผมเปลี่ยนจากโหมด D เป็นโหมด S แล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาดูภาพการขับขี่นะครับ จากมุมกล้องของบุคคลที่สามนะครับ ก็คือออกมาเป็นมุมไกลๆ จะเห็นว่าตอนนี้ผมอยู่ในสนามทดสอบรถนะครับ อยู่กลางจอเลยขี่อยู่ไกลๆนู่นนะครับ จะเห็นเป็นรถมอเตอร์ไซค์สีขาวนะครับ ลองดูว่าเวลาขับขี่แล้วจะมีลุคเป็นยังไงนะครับ นี่ Honda พี ซี เอ็กซ์ รุ่น Hybrid นะครับ จะเห็นว่าเป็นคลิปสีฟ้า ตอนนี้ผมเปลี่ยนโหมดนะครับ มาเข้าเบรกเปลี่ยนจากโหมด D เป็นโหมด S นะครับ จะเห็นว่ามีการตัด รอบของล้อนะครับ เวลาลุยไปบนทราย อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยป้องกันการเกิดล้อฟรีนะครับ ก็ลดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ อัตราเร่งดีทีเดียว เวลาบิดนี่คือติดมือเลยจริงๆ อย่างที่ได้บอกไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมได้ทดสอบอะไรหลายๆอย่างเลยครับ นอกเหนือจากเรื่องการทดสอบขับขี่รถเจ้า Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ แล้ว ยังมีการทดสอบเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ ที่ผมใช้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าการติดกล้องนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ บนหมวกกันน็อก แล้วก็ผมได้ลองติดตั้งไมโครโฟนนะครับ แบบเสียบสายนะครับ ไม่ใช่ไร้สาย ไปที่หมวกด้วย ซึ่งก็ถ้าได้ลองฟังเสียงในช่วงต้นของคลิปก็จะเห็นว่าถึงแม้ผมจะปิดชิลลงมาแล้วเนี่ยจะไม่มีเสียงลมตอนที่ขับขี่รถเนี่ย แต่ก็จะยังมีเสียงลมหายใจอยู่ นั่นแปลว่าผมอาจจะต้องหา Dead Cat มาติดนะครับ ที่เป็นขนขนผู้ๆนะครับ ตรงหัวไมไมโครโฟนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มีเสียงลมหายใจเข้ามา หรือ ผมอาจจะต้องเอ่อย้ายตำแหน่งของไมโครโฟนด้วยนะครับ เพื่อที่จะลดเสียงลมหายใจลง ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการทดสอบ Touch and Try นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ไม่ได้สัมผัสมอเตอร์ไซค์มาเป็น สิบ ปีแล้วครับ ก็ฝากติดตามช่องตาตั้มทีวีนะครับ ไว้คราวหน้ามีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจแล้วมาติดตามกัน ขอบคุณครับ